ไปไปวิหารนี่กัน
อืม
ไปไปนอนเฝ้าอยู่หน้าบันได
สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนเด้อ ผู้ใดติดต่อผู้ใดเบิ่ง ผู้ใด ถ้าเบิ่งถ้านั่น เลข <coughs> เทพทันใจเด้อพี่น้องเอ้ยได้ของมาดีมาฝากของใหม่มาฝากพี่น้อง ให้พี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใดเขามาเบิ่งแล้วกะ
คือบ่ไปประเทศอื่น
<coughs> ให้เขามาเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อพี่น้องเด้อคือว่า ผู้คุณได้สุดใหม่มา ของเทพทันใจเด้อลูกหลานส่งมาให้
บอกมันเด้อคันบ่ไปนั่นสิเอามาอยู่
ของเทพทันใจ ก็มีว่า ลูกหลานส่งมาให้คือว่าลูกหลานมาชุดนี้ก็เขาดีคือกันว่าซั่น ชุดของเทพทันใจกับเขาสุดๆคือกันนั่นละเขาว่า เขาเรียกว่าเอาไปออกอากาศให้เพิ่นโลดหั่นให้เพิ่นเห็นนำเด้อว่าซั่น มัน เอาไปให้เพิ่นเห็นนำให้เพิ่นฮู้นำว่าซั่น ก็เลยเอามาให้ลูก ลูกหลานเอามาให้แล้วก็เลยเอามาให้ญาติโยมเบิ่งนำนี่ให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งนำนี่ละ เป็น เลข ของเทพทันใจเป็นเลขสูตรของเทพทันใจเนาะพี่น้องเนาะ เลขสูตรก็มีอยู่ มีเลขเคียงนะพี่น้องเด้อเคียงบนรางกันเอาเลขเคียงเข้าก่อน เลขเคียงเข้าก่อน เลขเคียงก็มีเลขเคียงบนรางก็มี บนราง บนราง เคียง เคียงบนเคียงล่าง มีสาม
มันให้จนล้าแล้วมั้ง
มีสามมี ห้า มีห้า มีหก
เขาก็หาหม้องเขา
เห็นบ่แมนบ่แมนคนละตัว
บ่ผิดนะ
อืม ตัวนี้บ่แมนพี่น้องกลุ่มนี้บ่แมน เป็นอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มนี้ลบออกไป กลุ่มใหม่กลุ่มใหม่ กลุ่มนี้บ่แมนกลุ่มนี้บ่แมนเด้อขอโทษขอโทษ ผิดผิดกลุ่มนี้ กลุ่มนี้ผิดกลุ่มนี้ผิดอืม กลุ่มนี้ผิดต่อไปเลย
ปัญหามันก็มันก็เอิ้นมันมาเกิดอยู่
ต่อไปต่อไปพี่น้อง
หักมันอยู่หรือว่าอยากให้มันไปอยู่หม้องมีเงินมีคำหม้องมันสิดี
เบิ่งต่อเบิ่งต่อ คนละตัวคนละตัวพี่น้องขอโทษขอโทษ นี่ อันนี้จังแมนพี่น้องเอาไหม ศูนย์ หนึ่ง สอง หก เก้า อันนี้ค่อยแมนพี่น้องหาตัวนี้ต้องค่อยแมน หาตัวนี้แมน
โอ้ยเห็นแต่อีแป้งยังหอบลูกมันบ่
หาตัวนี้แมน
ว่าลูกบ่เว้าจักเทื่อเว้ามันสิเว้าอยู่บัดนี้เว้าฮอดบ่ทันมัน
หาตัวนี้แมนเด้อนี่เด้อนี่จังแมนอันบางหนึ่งหันบ่แมนเขียนผิดสูตร
มื้อนั้น
บัดนี้ก็จับคู่ จับคู่ก็มีบ่กี่คู่ดอกพี่น้องจับออกมาแล้วก็ได้ มีหกคู่บนล่างเนาะของเพิ่นมาหกคู่บนล่าง เอาจับออกมาแล้ว คือมีเท่านี้มีตัวนี้พี่น้อง มี อย่างละสามคู่ หกศูนย์
อันแม่นั่นไปไต้หวัน
หกหนึ่ง หกหนึ่ง หกหนึ่งหกสอง
ที่ยัง
หกสอง หกสอง เก้าศูนย์ เก้าศูนย์
ต้องมีแม่ซื้อโอ้ยเดี๋ยว
เก้าหนึ่ง เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสอง วิ่ง วิ่ง
โอ้ยข่อยนั่นข่อย
วิ่ง
ข่อยกันถามมือแล้วข่อยลืม
วิ่ง หกวิ่งเก้าพี่น้องวิ่งหกเก้า หกกับเก้า
บ่ซอเลย
สามตัวก็มีเด้อพี่น้องเด้อ สามตัว สามตัวจับใส่ บ่คือกันนี่พี่น้องสามตัวผลมาตัวนี้มันมาตัววิ่ง สามตัวสิมาจังสี่พี่น้อง มาเปียกๆคือกันจับออกมาแล้ว สาม หก เก้า นี่คือสามโต สามหกเก้าได้มากคือได้มาจังสีเนาะจับออกมาแล้ว สามตัวกับสามหกเก้า เลขเป็น จัดมาจังสีเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็ เลขเคียงเลข เคียงก็มี ศูนย์หนึ่งสองหกเก้า บนล่างนะพี่น้องเด้อ เลขวิ่งกะ วิ่งหก วิ่งเก้าพี่น้อง วิ่งหกวิ่งเก้า วิ่งหกวิ่งเก้า ลูดพี่น้องลูด ลูด หกลูดเก้า สามตัวมากกับมาแปลกๆมาบ่คือกัน ได้มาจังใดเพิ่นส่งมาจังใดบ่ มาแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ เลขก็มาแปลกๆ เพิ่นส่งมาเด้นี่ ส่งมาให้ มาแปลกๆมา บ่คือกัน ระหว่างเลขสามตัว กับ เลขสามตัวกับเลขสองตัวมาบ่คือกันโลมาจังไดน้อนี่เนาะ มาแปลกๆพี่น้อง ส่งมาให้ปู่ขุนเอาไปเบิ่งเอาไปจัดเด้อพี่น้องเด้อเป็นของรัฐบาล ศูนย์ เก้าสาม ศูนย์เก้าสาม ศูนย์เก้าสาม สี่ หนึ่ง แปด สี่หนึ่งแปด สาม แปด เจ็ด สี่หนึ่งสาม สี่หนึ่งศูนย์เก้าสามสี่หนึ่งแปดสามแปด เจ็ดห้า
ไปเราเด้อคือบ่งานดี
สามแปดเจ็ดห้า
ลงไปหาเขาแล้วบริษัท
แปดเจ็ดห้า
งาน งานด่วนอยู่ ไปหยัง
ส่งลงสองเบอร์เลยกันเริ่มกันเริ่ม
บ่โดนก็ได้ไป
ศูนย์
เพราะว่ามัน เด็กน้อยนะเด็กน้อย
หกสาม ศูนย์หกสาม
ไปแล้วก็ งานก็ได้เงิน
ศูนย์หกสามศูนย์เก้าหนึ่ง ศูนย์ เก้าหนึ่ง เจ็ดเจ็ด
บ่บอกมัน
เจ็ด เจ็ด ห้าแปด เจ็ดเจ็ดห้าแปด ปูขุน ปูขุน
ซุมนี้
ปูขุน
ซุมลูกศิษย์ข้อยอยู่นี่ก็ข้อยก็ไปฝากไว้นำเมียอยู่กรุงเทพ
ปูขุน
ไปแล้วก็ได้วันละสามร้อยบาท เนี่ย
เอา
แบบนี้
เขามาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อบาดนี้ของใหม่ของใหม่ส่งมา
ประมาณนี้แหละ
เอาส่งมาให้ปูขุนมาถอด ถอดออกมามันได้จังสีไหม
เขาอยู่หั่น
สามตัวก็ได้ตัวนี้เอาเข้าไปเลยจะไปนอนเข้าไปนอนทางในเด้อ
มีเมียเลยเนี่ย
ถอดมากก็เลยได้จังสีแมวก็ย่างผ่านขวนเนาะ ได้จังสีคือว่า ของรัฐบาลนั่นล่ะของเทพทันใจว่าสั่น ซื้อ อืมนั่นเพิ่นน่ะซื้อสำนักเพิ่น ส่งมา เพิ่นให้สำให้เลขมากก็คือมี
เที่ยวไป
มีอยู่หกคู่ แต่ว่าก็สิมีคู่เด่นอยู่เพิ่นให้ฟันตัวเดียวดิพี่น้อง ซุมนั้นม่วนนั้นก็พี่น้องเบิ่งเอา เลขสามตัวมาบ่คือหมู่คือมันมันสิเป็นตัว ตัวหกเก้าตัวแถมก็บ่จักเนาะ มันจะมีเพิ่นให้มาจังสี่ ตัวนี้เรื่องเลขสามตัวเพิ่นว่าแต่ว่า ซุ่ม อันนั้นให้ตัดเอา ตัดเอาก็ได้มาจังซี่แหละพี่น้อง สามตัวก็จับมาจังซี่ ก็ ก็สิมีตัดออก สิตัดบ่พี่น้องบ่ตัดเนาะ จับเอาเลยเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าปูว่ามัน กลมตัวเดียวให้กลมมาตัวเดียวนี่ เก้าศูนย์ บ่คิดว่าสิเป็นลางเด้ สำหรับปูเด้ เก้าศูนย์นี่คิดว่าสิอยู่ลางพี่น้อง เก้าสองนี่คิดว่าสิอยู่บนแต่ว่าปูมักเก้าศูนย์กว่า ม่วนกะธรรมดากะ แล้วแต่ เอฟ ซี สิ จัดจังไดเนาะจัดบนจัดล่างล่ะแต่ว่าก็อยู่บนอยู่ล่างล่ะพี่น้อง จัดให้คู่เดียวฟันเลยฟันธงมาก ปูนี่แหละฟันเพิ่นว่าฟันธงให้คู่เดียวเด้อพี่ เด้อปูว่าสั่น คือเก้าศูนย์ ล่องเป็นเก้าสอง แต่ในหัวคิดของปูนี่คือเก้าสองนี่สิเป็นบนปูว่าเก้าศูนย์สิเป็นล่างขันมาเนาะ มานี่ก็เลยมาให้พี่น้องเบิ่งนี่ละเอาเข้ามาแคปหน้าจอแคปหน้าจอผู้ใดเห็นก็ได้ผู้ใดเบิ่งก็ได้แคปหน้าจอ บอกกันต่อๆกันไปเด้ออันนี้เป็นเลขสูตรมาใหม่สูตรเพิ่นส่งมา ของเทพทันใจประสันเพิ่นว่าเพิ่นให้ซื้อว่าจังสั่น ก็ได้มีเลข จับคู่เลขเคียงก็มีศูนย์หนึ่งสองหกเก้า เลขวิ่งก็วิ่งหกวิ่งเก้าลูด จับคู่ก็มีหกศูนย์ หกหนึ่งหกสอง แล้วก็ เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสอง สามตัวก็มา สามหกเก้าพี่น้องมาบ่คือหมู่สามตัวจากมาแบบใดเพิ่นมาจังสั่นก็เอาตามนั้นละเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นส่งมาแบบนั้นก็บ่เอานั่นบ่ได้เอาแยกของเพิ่นดอก บานี้ก็ กลมเน้นกลมเด่นเน้นเลยคือฟันเลยคือ เก้าศูนย์พี่น้อง เก้าศูนย์ฟัน เก้าสองล่อง หกศูนย์หกหนึ่งหกสองเก้าหนึ่ง เป็นตัวกันได้อพี่น้องเด้อบางเทียก็ออกตัวกันคือเลขเล่าก็บ่จักตรงเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ให้ เอฟ ซี เอาแคปหน้าจอแคปหน้าจอไผเข้ามาแล้วก็ได้บอกบอกต่อๆกันไปเด้อให้ฮู้จักกันทุกผู้ทุกคนบางเทียอาจสิเป็นเลขสวยเลข มักใน มักใน ของ เอฟ ซี เนาะมักในหัวอกหัวใจของ เอฟ ซี เนาะอาจจะเป็นเลขสวยใน เอฟ ซี ก็ได้เนาะที่ว่าเพิ่นส่งมาจั่งซี้ปู่คุณก็ออกตามเพิ่นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนเบิ่งและสังเกตเอามักตัวใดก็จัดขัดตัวใดก็ผ่าน คือว่าทางช่องก็เอาให้เป็นแนวทางไปหาจับจ่ายลอตเตอรี่เด้อพี่น้องเด้อให้เบิ่งให้หาลอตเตอรี่เอาจับเอาหาเอา คือว่า ตัวฟันก็คือเก้าศูนย์นั่นล่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ให้ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน วันที่สิบหกนะลำลำรวยๆเด้อ ทุกผู้ทุกคนให้โชคดีกันทุกผู้ทุกคน เงินทองไหลมาเทมาอย่าเจ็บอย่าจนกัน หาเงินหาทองง่ายๆหา <clears throat> ไทยบ้านครอบครัวไทยเฮียนอยู่เย็นเป็นสุขกันทุกผู้ทุกคน สวัสดีพ้อกันใหม่คลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ